อะไรของเอง สวัสดีครับมาพบกับช่องโทเท่ดัมซิ่งครับ เรามากู้รถเกียวครับ แบตโชว์เมื่อเชอร์วินนะ อย่าแบตโชว์เชอร์วินนะ เพลงรอยพื้นเลย เพลงรอย ลมหนักมากเลยครับ ดูครับ ดึงเลยครับดึงเลยครับ นาทีระทึกครับ มาเต้มาเต้โซ่ได้เลยโซ่ได้เลยไปโซ่ได้ ไม่ไหวแล้วเอาสลิงมาลากแล้วโซ่มันขาดมันตึงแล้วอ่ะ ตาโรสลิงเจ้ามาได้
โยโย่ได้เอาไป เอาไหมเอาไหม
ลองโยกนะครับลองโยกนะครับดินมันกำลังนี่อยู่ครับ ลองอีกทีครับลองอีกทีครับ ขึ้นได้หรือเปล่าครับ นาทีระทึกครับนาทีระทึก เอาแบตให้เอาไฟฉายมาส่องนี่ดูไม้อะ ไอเอาแบตมาส่องดูไม้ตรงนี้ที่วินอ่ะ มีไฟมีแบตไฟ สลิงขาดเอาเชือกขาดโซ่ขาด เอาสลิงมาไปเอาสลิงพี่แมนมาเลยมันขาด มันไม่ได้หรอกเพราะมันดูดแล้วอ่ะ
เอาสลิงที่แมนมาเลย เชือกเลย
เดี๋ยวสลิงพี่ผมไปเอาสลิงก่อน
มาดิ
นี่โยเชื่อแต่เตรียมโคตร
เอาสลิงที่แมนมาเลย
นี่หรือเปล่าวะ
มันยังไม่ขึ้นเลย
ฮะ
รู้ไอ้อันนี้ไว้ไปเดี๋ยวเผื่อมันยุบอีกอ่ะ ให้แต่มันได้ปีนไม้ไว้อ่ะเผื่อ มันยังไม่ถึงไม้ที่ไหน
เจ๊งใจถึงนึกมันเราหรือชื่อบอก
โซ่มันอ่อนถ้าได้สลิงมามันอาจจะนี่อยู่
สลิงมันดึงขาด
ฮะ
สลิงเข้ามาดึงขาดเลย
ไม่ขาดได้
เดี๋ยวอันนี้สลิงมันใหญ่สลิงที่ดึงปีที่แล้วอ่ะ ที่อายุมันดึงปีที่แล้วน่ะ
ขาดแน่ถ้าสลิงใหญ่ๆไม่มีขาดเลย
อะไรนะพี่
สายได้ ช็อตบ่
อ๋อไม่ได้
การลองเอาน้ำมาเทให้มันลื่นๆ
อะไรโยมาเจ็ดตัว โยมาสรอยตายใหญ่อะ
โซ่แต่ได้
อยู่นู้น
โซ่บาทในสลิงเด้บาท
เอาสลิงเลยพี่กัน จบเลยทีเดียว
ลิงต้อง
เดี๋ยวลองดึงดูก่อนอีกรอบ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องเอาสลิง
มันไม่ใช่ไอ้
ตีมันเป็นตู้เลย
ไปยืดแล้วไหมโซ่ไปยืดแล้ว
นี่ต้องเล็กเลยเลย
เกี่ยวเนี่ย
นี่เจ็บหายไปแรงดึง
เออเนี่ยเสร็จยังเอามาเอง
คนที่
ว่าจะอยู่วิ่งเลยมั้
ปะแกอย่างเจียงยงลงดิ
ยังอยู่ลงยังเสียงกง
เออเจียงเสียงกงอะไรเขาเหียเขา พูดพิษพูดพิษ
เนี่ยผมสามารถรื้อได้ในวันหนึ่งคันเนี้ย
แล้วประกอบอ่ะประกอบอ่ะ
ตีเออตีตูน็อตเออจี
เอาตัวเอง
เป็นรถเล็กกว่า รถใหญ่
น่าสักรี
จุดเกิดสักรินไปขึ้นชิดปูก็หายเองนี่
นี่มันเอาไปไม่ใช่
มิดดากมิดดาก
นี่โซ่เรือ
ไม่โจด้วย รึดไปรอบด้วย
โชคดีโชคดีหน่อยที่ไม่มีน้ำ ถ้ามีน้ำนะงานงอกเลย
ไม่โจแล้วนะ
นี่ครับติดตั้งแต่นี้ครับ ขึ้นมาได้เกือบช่วงตัวรถแล้วไปต่อไม่ไหว ติดหนักจริงๆครับ มิดซีรีมิดซีรี งานหยาบครับงานหยาบ
จริงจริงสู้หมดดิ
รถนี่ย้ายตรงนี้ไป
โอ้ยโอ้ยน้องเขาดูมูที่ไหน ใช่ จริงจริงสู้ใช่
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ถ่ายรูปดิ
เรื่องนี้ไว้ใจลงพิเศษ ลงพิเศษช่วยได้ครับ
คอนมูดิ
เอ้ยต้องไง
ว่าได้โซ่นี่
น้องคนมูดิเนาะ
ที่มัน ว่ามันใหญ่กว่าไอ้นั่นนี่
สู้โลก
โซ่จีนแดง
โซ่จินแดงเอ็งดูตราตรงไหนว่าโซ่จินแดงวะ
คนนั่นแหละกันตอนรถ บ้านกับ
แต่เองพอแต่มันสึกออกมารอบๆมันสึกไม่ทุกวันบ่
ของง่ายของง่ายเหมือนกัน ของง่าย
สงสัยสึกตามต้นโพต้นสะเดได้นี่ โอ้ต้นโพเพราะว่าสึกตามกวน
ก็น้องมันนี่นะก็มามุนเสอะมาตะบนมอไซค์หลังใจสลอเหย
พาลูกพี่ไฟไป นอนอย่างนี้
ไปเดือ พี่อย่าพูดถึงมันผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้วใช่ มันแค่อดีตเหรอ
มันช้ำใจ
ทางไหนทำไหน
ทำไงแต่อ้วนเลย แต่
เร่งนะตีเร่งเลย เร่งเลยเตะ
รถบองแรงจริง นี่จองเฟรมเลยบ้านนั้นดูดิ
บอกไว้บอกใช่ จะบอง
เฮาตะอ้วนละบ้านไม่เฮาอา
ถึงหน้าก็ไปหาอาจิ
ไปดึง บ้านไปไหนบะคอดรถ กองตีรอบตีรอบใบรอบ
รุมปีรอบใบรอบเลย
น้องพันมูเต้
น้อง คอดมุด หลายเทิน เชื่อตะกัลตุร บางกันนะ
เด็กมีกันตราติ
มันจะเลยมันทำการบาป
นี่เชื่อตะกัลติ ไปคอดรถมุด
บน
การเอารถวินมาเลย เอารถวินมาดึงเลย
เนี่ยมันยังติดต่อเลยเนี่ยมัน เจ้าบ้านนำน้อง ใครจะนาบ
เกี่ยวได้ยังไม่ถึง3 ไร่เลย
มัด ขาจรวดลังห้ำ50 ไร่เนาะขารถวิน
ถ้ามีตังค์เมื่อน่ะเซ่เพราะว่ากูจ้างรถวินเฮ้ย
ผมมีตังค์
อ๋อยังคุยกัน
เตะกัน
ดึงโซ่ดึงโซ่ให้
ไปด้วย
เตะโซ่คนมากระน่อง
ดึงมานี่เลยดึงมานี่เลย
น้องท่านพูดไหน
อีก พอ
พอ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 
ดึงได้ขนาดนี้ต้องเก่งเลยพ่อวะ
มันมีชื่อเกาดิ นกเกาหรือ อันโอ้ นี่งานนี่ดิ
หมดแล้วอ่ะฟอนเอาไปใส่หมดแล้ว
มัดได้ไหม ไปยัดขึ้นนั้นไม่ได้ ไม่ยัดในนั้นไม่ได้หรอ
จะขอให้ขึ้นได้นะครับขอให้ขึ้นได้ที่จะทางช่วยดันรถลูกช้าง ให้ขึ้นด้วยนะครับ ติดมา3 คืน 3 วัน วันนี้ก็จะเป็นคืนที่4ครับ จะขึ้นได้หรือเปล่า
อายุอ่ะ
แต่ก่อนแล้ว
มาได้แล้ว ยุอ่ะ
เอาลองอีกทีครับลองอีกทีครับ น้องล่างเอ้ย อันนั้นล่างเอ้ยบ้านสลิงมอได้โคลนเอง มึงหักขับรถฟอร์ดไปเอาสลิงไหม
โอ้บ้านรถหนาสถานอยู่ไหน
เป็นบ่เลย โรงเมน
ชั่วโมงละ1,500เลย
ชั่วโมงละ1,500